ครับพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันจังน้อยนะครับ อืมซีเรียสครับไม่ใช่ท้องเหรียญหลายแล้วนะครับมาเบิ่งภาพหวานๆจังน้อยครับเอา <laughs> ภาพหวานๆอ่าที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้นะครับนี่ก็คือป้าตุ๋ยนะครับอ่าป้าตุ๋ยนะครับอ่านี่ป้าตุ๋ยโอ้ยแต่งตัวงามคักครับ
โอ้คักมือนี่
มื้อนี้สิไปหยังป้า
ไปทำบุญวันเด็กในโรงเรียน
ไปทำบุญวันเด็กในโรงเรียนครับอ่า
จ้า
เกษียณแล้วครับสำหรับป้าตุ๋ยครับแต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปคือเก่านะครับเกษียณ
เออ เออคือทอดเด็กน้อย
เกษียณปีนี้ละ
เลยเสียอาหารคุณน่ะ
ส่วนอันนี้ครับพี่น้องน่าสิจำได้นะครับ
เอ
<laughs> นี่ละครับอันนี้กับป้าคือกันอันนี้กับป้าคือกันไอเขากลับเมื่อแล้วครับ
อ
<laughs> เขากลับเมื่อแล้วนะครับแต่ว่า มื้อนี้คือแต่งตัวงามแต่ป้าเพชร
อ้าวพิเศษหน่อยเนาะเออวันเด็กก็ต้องแต่งตัวคือเด็กเออค่ะ
<laughs> ครับ ครับ นี่คือเป็น เป็นเป็นลูกสาวของไอของยายพี่สาวใหญ่ของของแม่เฒ่าอาจารย์คมนะครับอ่าป้าใหญ่นะครับสักเป็นป้าส่วนนี้พี่น้องครับผมกับว่าอยากทายมันไหนดอกครับ
คนสวยคนสวย ป่าไง
<laughs> สิไปน้ำมูแม่บ้านครับเพิ่นสีออกไปนั่นล่ะน้ำพี่สาวเพิ่นนะครับอ่า เบิ้งของสิไปมือนี้ครับอันนี้ที่ยังในป้านี่
อาหารหลายอย่างอันนี้แม่นหยังก่อนอ่ะนะ
เออเออ อันนี้เขาพัดวะ
อันนี้ข้าวผัด แล้วก็ขนม
ขนมขนมปาดเนาะบ้านห้องเนาะ
เออข้าวปาด
อันนี้ไหนอย่างเนี่ย
อันนี้อันหมูหมูแผ่น
ข้าวเหนียวทอด
อืม
เออข้าวเหนียวทอด
อืมอันนี้แตงนะครับ
เออแตงอันนี้ขนมบัดนี้
อืม อืมขนมครับพี่น้องเดี๋ยวผมจีตามไปทายตอนไปมอบให้เด็กนะครับประมาณพิธีการประมาณจักโมงป้า
ประมาณสามโมง
อืมสามโมง
สามโมงกว่าแน่ละ
อืม ครับมื้อนี้เอาซาเลงป้าเพชรสิเป็นคนพาไปไปเห็นมันหอดเด้อ
คนสวยคนสวยสิพาไป
เออคนสวยสิพาไปครับมื้อนี้
รับประกันความปลอดภัย
<laughs> ไปมันหอดวันไปความกลางทางเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ไปน้ำมูหรอกครับนี่ <laughs> นี่ เอา
ไปไปแบบนี้ นั่งรถ
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
เอาขึ้นจ้ะ
อ่า เอาขึ้นขึ้น อืม
โอ้แม่นไปได้ว่าละนี่
เออ
ของแท้ติ
โอ้ยเออเอา เอาครับ พี่น้อง <laughs> สิบ นี่คือเขาเอิ้นรถซาเล้งครับอืม ตอนนี้นั่งอ่า
ไปแบบ
อ่าคือคือ
โลโซ่โลโซ่
ครับคุณเนื้อแล้วก็ป้าตุ้ยแล้วก็ทูสิครับคือป้าเพชรครับทุกอย่างอยู่กับผู้นี้ครับพี่น้อง ถ้าผู้นี้ ถ้ารถความอยู่กลางทางก็คือว่าได้กินครับเล็กน้อยมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้มาครับอ่า
เดี๋ยวเด้อป่าจะขี่รถไป
อ่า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 
จะขี่รถไป เออค่อยๆไป
เอา เลยครับไปเลยครับอ่า
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าเอาไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับอ่าไปแล้ว <laughs> โอ้ขักไหลไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย อ่า อ่า